โอ้โห หกสิบหกใบนี่มันกว้างมากถึงขนาดที่ว่า ต้องเอากล้องมุมสูงมาแบกกล้องอันนี้นะครับ V E B ศูนย์สี่ นะครับ ข้างหลังก็เหมือนเดิมมีกี่แคน
สามแคน
สามแคน โฟกัสไม่จับ นี่ มีอะไรบ้างเจเนยี่สิบสองใบ เกียร์ยี่สิบสองใบ แล้วก็เกเนเจอร์ยี่สิบสี่ใบนะครับ แต่จะบอกอะไรให้อ่ะเดี๋ยวค่อยไปบอกเดี๋ยว
อืม
ว่ามันให้กิฟต์อะไรมายังไง อ่ะเดี๋ยวเราจะไปดูเราเราจะเริ่มจากอะไรแฟงชี้ดิ
เกตเนเจอร์ก่อน
ชี้ชี้ชี้
นี่ครับ
นี่เริ่มจากเกเนเจอร์นะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูเกเนเจอร์กัน
ช่วยโลกตอนธานอสตาย
นี่นะครับใน V B ศูนย์สี่ อย่างที่บอกนะครับ นอกจากสามแคนที่พี่บอกแล้วก็จะมีสุ่มหลังกล่องซึ่งพี่ระเบิดตั้นไปให้แล้ว
อืม
ดูเรียบร้อยไปดูในช่องพี่นะ
เจ๋งมากเจ๋งมาก
แต่ที่เจ๋งก็คือ
ให้มาทำไมนะ
ให้เดี๋ยวก่อนนะ ให้กิฟต์มาสามใบนะ
อ่า
มีสีอะไรมั่ง
ก็ปกติแล้วมี Force Accel แล้วก็ Protect
ให้มาครบ แต่ว่าตัวนี้ใช้สีอะไร
ใช้สีเหลือง
ใช้สีเหลืองนะอาวางสีเหลืองไป
อ่าเมื่อกี้นี้ อันนี้อ่าใช้สีฟ้า
แล้วแล้วก็แคนอะไรอีกข้างล่าง
เอ่อ เจเนซิสใช้ Force ใช้ใช้สีฟ้า
ใช้สีฟ้านะครับ
อ่า
อ่า ต่อไปเกียร์นะครับ
ใช้ Force ใช้สี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววางให้ดีก่อน
อ่าโอเค
อ่าเกียร์ใช้สีอะไรครับ
ใช้ Force ใช้สีฟ้าเฮ้ย
อ่าสีเอ้ย
เฮ้ย
ทำไมไม่ให้สีฟ้ามาแล้วกูจะแจกกับเพื่อนยังไงอะ
แต่ปกติเขาก็ให้
ปกติให้สามสีอย่างนี้เลยตลอด
สามแบบ เออแต่แต่อันนี้มันออกเอาเว้ย
<coughs>
อันนี้มันออกสามไม่ใช่สามชนิดไง
เธอลืมไปหรือเปล่า รักฉันเพราะอะไร แล้วจะทำยังไงอะคราวเนี้ย
เด็กนี้ใช้เด็กนี้ใช้เยอะฮะ
ฮะ ไอ้แฟรงค์ แชร์กันแล้วทำไงวะ แบ่งคนละสองใบใช่ไหมสี่กล่องอะ
เด็กนี้ใช้เยอะด้วยบอกเลย
เออ แล้วจะพอไหม
ไม่พอสี่ใบไม่พอคิดดู
ทำไงดีวะ แล้วเดี๋ยวเวลาพี่แยกแคนขายเนี่ยพี่จะใส่ เดี๋ยวพี่ เดี๋ยวพี่มีเศษเศษเดี๋ยวขอจอมาจอมามันมีไว้เดี๋ยวมาแบ่งให้แล้วกัน
อืม
อาจจะสักสามใบนะไอ้แคนนี้สองใบพอไหมวะ
อย่างมากให้สามอ่ะ
อ่า เดี๋ยวดูอาจอาจจะอย่างละสามเดี๋ยวดูก่อน
อ่า
โอเค มาเริ่มด้วยเกตเน่หลังจากระบบเรื่องกิฟต์แล้ว
อืม
ก็หวังว่าจะแก้ไขนะครับ ต่อต่อไปเนี่ย เพราะว่าเวลาเด็กๆมันแชร์น้องๆมันแชร์กันเนี่ย มันไม่พอนะครับ สีไหนไม่ใช้เราก็ไม่ต้องให้เข้ามานะเคสในคิดก็ คอมเมนต์ไว้ด้วยผมคอมเมนต์อีกหนึ่งเสียงนะครับ
อืม
มามาแฝงมาเลย อันแรกคือเกรดสาม
อืม แป๊บครับตอบธุรกิจแป๊บอ่ะได้แล้ว
เฮ้ยโอ้โหมีต่อธุรกิจด้วยค้าขายอะไรวะ
นะ
นักล่าที่ผ่านการฝึกฝนเลวพัด
เลโอพาลเลโอพาลเออเผาเผาดื้อเผาดื้อโอเค
เอาเผานี่ว่ะเผานี่ว่าสอเสือ
skill เคยช่องมันการครับ ถ้าคุณมีการ์ดเกียร์สามใน soul ของคุณความสามารถ auto ของ unit นี้จะทำงานสองครั้ง
เดี๋ยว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 ขอแป๊บ ต่อ
อันอันนี้เมื่อลง van นะครับ ส่งการ์ดหนึ่งใบสุดของกองการ์ดคุณลง drop zone และความสามารถจะทำงานตามประเภทของการ์ดที่เอาลง drop zone นั้น ถ้าเป็น normal unit นะครับ ดูการ์ดสี่ใบสุดของกองการ์ดคุณ พอการ์ดเกรดสองหรือต่ำกว่าไม่เกินสองใบของช่อง rear guard และสลับกองการ์ด แต่ถ้าเปิดบนสุดเนี่ยเป็น trigger เนี่ย unit นี้ได้บวกหมื่นห้าบวกหนึ่งคี
อืม
หมดแล้ว
นี่
โคตรเก่ง
เริ่มด้วยเกรดสามเลยนี่
ดุ ดุดันเหลือเกิน
อ่ะ ต่อไป เกรดสามอีกหนึ่งตัว
ผู้กล้าดินสอแฮมทาโร่เอ้ยแฮมซุเกะ
โอ้โหชื่อไม่น่ากลัวเลย
<laughs> แฮมซุเกะนะครับ skill ก็
เล่นมุกเดิมนะแฮมทาโร่เนี่ย
เกิดช่อง vanguard เมื่อลงสนามถ้าคุณมีอัศวินดินสอแฮมซุเกะและผู้รับใช้ดินสอแฮมซุเกะใน soul คุณ ทิ้งมือคุณสองใบ และคุณได้รับ Imaginary Gift Accel หนึ่งใบ
หมดยัง
แล้วก็ค้นหาอัศวินดินสอแฮมซุเกะและก็ผู้รับใช้ดินสอแฮมซุเกะอย่างละหนึ่งใบในกองการ์ดคุณ
เฮ้ยพูดชัดๆหน่อยดิ
ก็
แล้วไงต่อ
หาอาสุเอออย่างอย่างละหนึ่งใบเข้าลงลงช่อง rear guard และสลับกองการ์ด
นี่เป็นเกรดสามนะครับ
อืมปั๊ม Accel ได้โอ้
ไอตาเดียว เอาเม็กเซล
ไม่ตามอยู่นี่
อ่า ไม่ใช่ตรงนี้เหรอ
<laughs> ไม่ใช่
อะไรวะ
หนูมันลูกตามอยู่นี่
อ๋อ นึกว่าตรงนี้ตามันไหมอ๋อ
<laughs>
อยู่ข้างบนนี่หว่า
เออ
ข้างล่างเป็นอะไรวะ
เป็น
กะจีเจเจจะจะเจจะเย้ยวเหรอ
ไม่ใช่เหรอ น่าจะเป็นยาเขาอะโอเคไบโนทิลัสไทเกอร์สุดแกร่ง
ไม่ใช่ใช่อ่ะต่อไปเกรดสอง
skill van rear นะครับ เมื่อมันตีนะครับ สามารถ counter blast หนึ่งนำการ์ดหนึ่งใบบนสุดของกองการ์ดคุณลง drop zone และความสามารถจะเกิดตามประเภทของการ์ดที่เอาลง drop zone นะครับ ถ้าเป็น normal unit ได้จั่วหนึ่ง แต่ถ้าเป็น trigger unit เก่งมาก เลือก rear guard คู่แข่งหนึ่งใบ retire แล้วก็เลือก unit แถวหน้าของคุณสามใบได้บวกห้าพัน
อืม บวกห้าพันนะครับ
เนี่ยเนี่ยที่เราบอกว่าเก่งมากเลย
แล้ว retire ชาวบ้านด้วยโห
อืม จะเก่งไปแล้ว
สุดยอดเลยตัวเนี้ย
<laughs> แบบนี้
เอาไป
หมาแพนดี้
หมีแพนด้านะครับ
G O Graph Giant Sunio skill ในช่อง rear guard นะครับ ถ้ามันอยู่ในช่อง rear guard ที่เพิ่มขึ้นมาก็คือช่อง
โอ้ยสว่างว่า
Accel นะครับ ถ้ามันอยู่ในช่อง Accel มันจะบวกแปดพันหมดแล้ว
ง่ายๆ หมาแพนดี้ครับ
อืม
ต่อไปแฮมทาโร่เรา
อัศวินดินสอแฮมสุเกะนะครับ เกินช่อง rear guard เหมือนกัน ถ้า vanguard คุณเป็นผู้กล้าดินสอแฮมสุเกะเนี่ย มันจะบวกสามพัน อีก skill ในช่อง vanguard ในการต่อสู้ที่การนิยมตี ถ้าใน soul คุณมีผู้ใช้ดินสอแฮมสุเกะอยู่ในนี้บวกห้าพัน
นี่ดูหน้าตามัน ฟันเหยินมาเยย
อืม
หมดยังเนี่ยอ๋อมาแถวบนหมด
หมดแล้วหมดแล้วต่อไปอ่าโอเคโอเค
ต่อไปแถวล่าง ตัวแรกนี่เลยปะ
อ่า
มามามา
ผู้รับใช้ดินสอแฮมสุเกะนะครับ
อ๋อนี่ไปขี้ข้านี่หว่า
เออเป็นผู้กล้าผู้ถ้าเป็นการคุณเป็นผู้กล้าดินสอแฮมสุเกะอยู่นี้ได้รับสี่พันอีก skill ก็ช่อง rear guard เหมือนกัน เมื่อจบ turn คุณ สามารถ soul blast หนึ่งและนำอยู่นี้เข้า soul ค้นหาอัศวินดินสอแฮมสุเกะจากกองการ์ดคุณไม่เกินหนึ่งใบ ขึ้นมือและสลับกอง หมดแล้วไม่ใช่แบบนี้หรอ
เฮ้ย
ไอหยิบ อ๋ออ๋อ
ตัวลงใบนี้ด้วยป่ะเนี่ย
ใบนี้ด้วย
เอาสลับดอกนะครับ
งั้นของงั้น ไม่คิดพูดถึงไม่ใช่ไม่ใช่ตัวใบนี้ครับ
อ่าเมื่อกี้ที่พูดถึงใบนี้ นี่นี่พูดถึงใบนี้นะ
ไม่
แม่ไอเราก็ไม่ได้อ่านด้วยเลย มันมากูใส่เลย
โอเค เอเอฟ
กูวาง
ไปต่อไปเลย
<laughs> กูวางปุ๊บไอ้แฟ้มใส่เลย แฟ้มแม่งใส่เลยเอามา
ลืมมอง
พี่ลืมบอกชื่อพี่ว่าเอ้ย
โมโน
มันไม่ใช่ค่ารับใช้นี่หว่า
โมโนคิวลัสไทเกอร์นะครับสกิล
สลับใบนะ เมื่อกี้นี้ตอนแรกนะ ค่ารับใช้คือตัวนี้นะครับ
อ่าผู้รับใช้ดินสอนะ
ไอ้ผู้รับใช้นะ อืม พี่ก็ลืมดูชื่อเลยหยิบมาส่งส่งเขาเรียกว่าไม่ประสานงาน
อืมขอโทษ
ต่อไปต่อไป
สกิล อันนี้ทั้งแหวนทั้งเหรียญนะเมื่อมันตีนะครับ หรือเมื่อมัน boost นะครับผมสามารถ soul blast หนึ่งและส่งการ์ดหนึ่งใบบนสุดของกองการ์ดคุณลง drop zone และความสามารถจะเกิดตามประเภทของการ์ดที่เอาลง drop zone ถ้าเป็น normal unit เนี่ยคู่แข่งไม่สามารถ call การ์ดที่มีความสามารถพิทักษ์จากมือลงช่องการ์ดได้ก็คือห้าม พี จี นั่นเอง
อืม ห้าพีจี
แต่ถ้าเป็น trigger unit เนี่ยคู่แข่งไม่สามารถ call การ์ดจากมือ นะคู่แข่งสามารถ call การ์ดจากมือได้เพียง trigger unit เท่านั้น
คือคือยูดิมกะ trigger เท่านั้น
อ่า อ่า แล้ว
อืม ต่อไปตัวไหน
ใบนี้ใบนี้แบบ อืมไปไปอ่านเลยดีกว่า อันนี้
เดี๋ยวปรับโฟกัสให้
ต้าบอกว่าเก่งก็เลยใส่มา
อืม
สเกลเกิดที่ช่อง rear guard นะครับ turn ละครั้งนะครับเมื่อการ์ดของคุณถูกส่งลง zone จากกองการ์ดคุณ
ส่งลง drop zone นะครับ
อ่า สามารถ counter blast หนึ่งและนำการ์ดใบนั้นกลับขึ้นมือได้โอ้เก่งว่ะ
อ่าเป็นไงแล้ว
ก็โปรเกรดดีนี้มันก็เอา top top deck ลง drop อยู่แล้วก็แบบเฮ้ยใบนี้น่าหยิบอ่า counter blast เอาขึ้นมือเลย
อ่า หยิบเลยถ้าเก่งก็หยิบเลย
อ่าก็หมดเท่านี้ครับสำหรับเกรทเน
หมดต่อไปก็เป็น
เอ่อ draw trigger
ดอทิก
อืม draw พี จี และ
อันไหนดอพีจีวะ
อันนี้ draw พี จี
นี่ดอพีจี
อ่าและ critical trigger
คี
คีอีกแล้ว
คีเราเป็นสัตว์สัตว์แบบว่ามีพิษ
อ่า อ่า draw trigger
ดอธรรมดานะ
เป็นเป็นเม่นนะอ่าแล้วก็ front trigger เป็นไก่กับม้า
อันนี้ครับเป็นฟอนต์นะให้อย่างละใบพอซื้อสี่กล่องก็มีอย่างละสี่เราไปเลือกเอา
อ่า อ่า แล้วก็ heal trigger อืม
แล้วก็ฮีน แล้วก็เป็นฮิวนะครับ
อ่า
ต่อไปเป็นแคร์ไลแฟง
เออเจเนซิส
นี่เจนี่ข้างล่างเลยนะไอ้เราขยับมาเลยนี่ อ่า เฮ้ย
อืม อืม
อันนี้
อืม อืม
ใช่ป่ะสีนี้ป่ะ
ไม่ใช่สีฟ้า
ไหนวะ
ก็ว่าทำไมดูไม่
นี่
อืม
ต่อไป
เริ่มจากอันนี้นะ
เอียงมาเลย นี่หลังกล่องเรามีด้วยนะครับ
เอ่อแป๊บนะฮะโอเค ราชินีแห่งการพยากรณ์ฮิมิโกะ
เฮ้ยอ่านดีๆนะ
ฮิมิโกะ
เฮ้ยเฮ้ย
มันฮิจริงๆเออเออละครั้งนะครับสามารถ
อย่าเย็นอย่าเน้นดิ
soul blast ห้าและนำ critical หรือ draw trigger จาก soul คุณหนึ่งใบไปใต้กองการ์ดและความสามารถ trigger ของการที่นำกลับไปใต้กองจะทำงานตามเกรดของ vanguard คู่แข่ง
คืออะไรยังไง
สมมติอ่ะ vanguard คู่แข่งเป็นเกรดสาม
อ่า
เรา soul blast ห้า
อืม
แล้วก็เลือก critical trigger เนี่ยอีกหนึ่งใบไปใต้กองการ์ด
อ่า แล้วเกิดอะไรขึ้น
ก็ trigger จะทำงานสามครั้งก็คือชี้หนึ่งหมื่นหนึ่งคีได้สามครั้ง
ก็คือสมมุติเราเก็บคีย์เนี่ย
อ่า
ถ้าเกิดแวนการ์ดเป็นเกรดหนึ่ง เราก็ชี้ได้ตัวหนึ่งครั้ง
อ่า อ่า
ครั้งหนึ่งใช่ไหม
อ่า
เราชี้ตัวเดียวกันได้ไหม
ได้ครับ เพราะมันจะเกิดทีละครั้ง
อืม
แต่ต้องทำทีละครั้งให้เสร็จก่อนนะ
เหมือนกับ อ่าเหมือนกับได้ตัวนั้นสามเหมือนกับเราเช็คได้ trig สามใบเลยใช่ป่ะ
ประมาณนั้นอืม
โอ้โห
แต่ช่วงมือหมดอะเป็น draw trigger โคตรเก่งเลย
เออถ้าเป็นดอทำไงวะ
ก็ได้จั่วสาม
จัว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 
อ่า
น่าให้กลับอะไรเก็บอะไรก็ได้นะ เก็บ heal trigger heal สามรอบ
โอ้คิวสามครั้ง โอ้โหโกง
<laughs> ขี้โกงอะ
อันนี้ skill กริช่องแวนการ์ดครับ unit ทั้งหมดของคุณที่มีเกรดอาภรณ์สวรรค์นะครับ อยู่ไม่สามารถถูกเลือกจากความสามารถของการคู่แข่งได้ และได้รับห้าพัน
เหมือน resist ใช่ไหม สรุป
อืม ตกลงใช่ไหม ไม่ตกเป็นความสามารถอ่ะ
เหมือนไหมวะ
และได้รับความสามารถของ trigger ที่อยู่นี้ได้รับ สมมติโยนในนี้ได้บวกหมื่นบวกคีไอตัวที่มีเกรดอ่ะจะได้บวกหมื่นบวกคีเหมือนกัน
อืม
อีก skill เมื่อลง rear นะครับ สามารถนำการ์ดหนึ่งใบใน soul คุณมาเป็นเกรดอภรณ์สวรรค์ให้กับ unit นี้ได้ในสภาพเอออยู่ในสภาพความ อะไร เฮ้ย เดี๋ยวผมจะอ่านต่ออ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่เป็นไรอ่ามันเอาไปเช็ค skill หน่อย
<laughs> ว่าตกเป็นเป้าหมายอ่ะ
ไม่ตกไปมั้ง
ไม่สามารถถูกเลือก อืม
มันก็น่าเป็น resist ไหม
เหมือน resist เหมือน resist
แต่ถ้าทั้งหมดก็คือตรุ่มอ่ะแต่ถ้าทั้งหมดคือตรุ่ม
ทำไมไม่ ทำไมไม่เขียน resist ไว้วะ อ่ะต่อไป
เทพธิดาแห่งนิจนิรันดร์อีวานากะฮิเมะ skill ทั้ง van และทั้ง rear นะครับ turn ละครั้งนะครับ สามารถ soul blast สามจั่วการ์ดหนึ่งใบนำการ์ดจากมือคุณหนึ่งใบเข้า soul คุณ และเพิ่ม power ของ unit ตาม ตามสองเท่าของค่า shield ของการ์ดที่ถูกนำเข้า soul ด้วยความสามารถนี้ ก็คือ soul blast สามจั่วหนึ่งสมมติเอาฮิวเข้า soul อ่ะ จะได้บวกตัวนี้จะบวกสี่หมื่น
เพราะว่าคูณสองใช่ไหม
อ่าใช่ใช่
อย่างเอาตัวไหนตัว normal ก็ได้ใช่ป่ะ
ได้ครับ สมมติเอาเกณฑ์หนึ่ง
normal เกรด normal การ์ดหมื่นก็เป็นการ์ดสองหมื่น
อ่าอันนี้จะบวกสองหมื่น
บวกสองหมื่นพูดพูดผิด
อืม
เฮ้ยเฮ้ยหนูคนเหนียวอะ
อืมพี่อ่านไปนี้หน่อย
อ่ะต่อไป อ่ะฮิวอ่านหน้าจอเลย
อ่าอ่านตรงนี้เลย อันนี้เพิ่งเพิ่มมาเก่งเหมือนกัน
Auto วิอ่าไอ้นี่นะซาโฮฮิเมะ
อืม เก่งมาก
เมื่อลงสนามช่อง rear guard auto สามารถจ่ายค่า cost counter blast หนึ่ง soul blast สอง จั่วการ์ดสองใบนำการ์ดบนมือคุณหนึ่งใบเข้าสู่ soul และเพิ่ม attack ของ unit นี้ตามค่า defense ของการ์ดตามค่าการ์ดอะของการ์ดที่ถูกนำเข้าสู่
อ่า
soul ด้วยความสามารถนี้จนจบ turn
อืมจั่วสองใบแต่ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องทิ้งใบที่จั่วก็ได้ใช่ไหม
อืม
ใช่ครับ
ใช่
นำจั่วสองปุ๊บแล้วค่อยมาเลือกบนมือหนึ่งใบเอาเข้า soul ไม่ใช่ทิ้งนะเอาเข้า soul
ทิ้งใบไหนก็ได้ฮะ เออเอาตัวกระจอกกระจอกเออเข้าโจเข้าโซ
อืม
ก็คือเหมือนเดิมคือถ้าเอา trigger เข้าก็จะถ้าเอา trig หมื่นห้าเข้าก็พลังบวกสามหมื่น
อือหือ
มันบวกสองเท่าเหรอ
อ๋ออ๋อบวกบวกเท่าเดียวบวกเท่าเดียว
เอาบวกเท่าเดียวบวกหมื่นห้าหมื่นห้า
ของนี้ตามค่า
อืม เพิ่ม skill อีกแล้วฮิว
ตามค่าการ์ด
อืม
การ์ดที่ถูกนำเข้าสู่
เก่งนะ
มาได้
soul
แต่เก่งนะ
เก่งเก่งตัวนี้เก่ง
แต่ถ้ายืนหมื่นจะเก่งกว่านี้
เหนียวเหนียวเหนียว
คอร์สเยอะไปหน่อยนะ
อืม
ไอ้ตัวนี้มีหลังกล่องป่าวแฟง
มีครับ
เฮ้ยมีหลังกล่องเฮ้ย ไอ้แฟงบอกเอาตัวนี้ด้วยพี่มันมีหลังกล่อง basic มันต้องเก่ง
เอ้ยหลังกล่องมันต้องทำมันต้องเก่งดิ
มันต้องเก่งใช่ไหม
เออ
อ่ะ
อันนี้นะครับ เมื่อเมื่อมันตีฮิตเมื่อมันอยู่ rear แล้วมันตีฮิตนะครับ คุณสามารถนำการ์ดจาก soul คุณนำไปมาเป็นเกจอภรณ์สวรรค์ให้ให้กับ unit นี้ได้ อีก skill เกิดช่อง rear guard เหมือนกัน unit นี้ได้รับหนึ่งหมื่นจำนวนเกจอภรณ์สวรรค์ของ unit นี้
ฮะหนึ่งหมื่นตาม
ตามเกจของมันอะ
โอ้โห
อ๋อ ไอ้นี่ด้วยตลอดชีวิตด้วยเป็นคอน
เฮ้ยจริงดิ
ใน turn ฝ่ายตรงข้ามยืนสามหมื่นได้ไหม
โอ้โห
ใช่ใช่ใช่
ถ้ามีสองใบก็ยืนสามหมื่น
ใช่
แต่ไม่เป็นไรหรอกมันคงไม่เป็นแบรนด์ตลอดชีวิตหรอก
มันอยู่ rear skill มันอยู่ rear
เอา skill อยู่เรียวบวกไปแค่นั้นกูไม่ตีหรอกถ้าเยอะขนาดนั้นช่างมึงอะ
ใช่ skill เอออันนี้เก่งมากใช้ระยะยาวเลย แต่ไม่ทำหลังกล่องงงมาก
นะระยะยาว หมายความว่าเราใช้กันหลายชุดเลยใช่ไหมเนี่ยเอาว่ามา
ใช่ครับ skill กดที่ช่อง rear guard นะครับ เมื่อจบการต่อสู้ที่มันตีเนี่ยนำมันเข้า soul จั่วหนึ่งและ soul charge หนึ่งแค่นั้นแหละ
โจหนึ่ง soul charge หนึ่งเปลี่ยนตัวซะงั้น
อ่า อืม
เอาไปเก็บแล้วก็จั่ว
มันได้ทั้งมือทั้ง soul ไง มันได้ของคืนหมดแล้ว
นี่
ใช้โอ้โห
มีเอียงตัวไหนอีกเนี่ย
เราแบบนี้ครับ
อ่าแบบนี้แบบนี้โหมันเยอะว่ะโหเก่งว่ะ
เมื่อ unit โจมตีหรือบน boost คุณสามารถนำการ์ดจาก soul คุณลงมามาเป็นเกจอภรณ์สวรรค์ได้ อีก skill ก็ช่อง rear guard เหมือนกัน สามารถ counter blast หนึ่งทิ้งเกจอภรณ์สวรรค์ของคุณหนึ่งใบ เรียก rear guard ของคู่แข่งที่อยู่แถวตั้ง rear กับ unit นี้หนึ่งใบและ retire
อืม
แต่คงไม่ต้อง retire หรอกเก็บไว้ใช้เถอะ <laughs> หมดแล้วหมดแล้ว
เอาไป
นี่นี่สุดแกร่งรถคอร์ส
ไหนไหนดูที่รถคอร์สอะไรนะ
<laughs> ที่เถียงกันวุ่นวายเหลือเกิน
รถคอร์สห้าเฮอสามสามอะไรนะนะเอามา
อ่า skill เกิดช่อง rear guard เมื่อเมื่อการนี้ลงสนามจากมือคุณนะครับลดจำนวนการ์ดที่ต้องจ่ายด้วยการ soul blast ครั้งต่อไปลงสามใบจนจบ turn
คือถ้าลงมาปุ๊บ
อ่า
soul blast ต่อหลังจากมันลงเนี่ย
อ่า
ลดเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่าเราเราแสดงให้ดูไปแล้วนะในในหก content อะไรนะหก clan หก content นะครับ
อืม
ลองไปดู clan นี้เราไม่บอกซ้ำละงอนไม่ใช่ไปดูดูกันมาก
อืม อืม แม่มดกบเมลิซ่า skill เกิดช่อง rear guard เหมือนกัน เมื่อลงสนามจากมือคุณสามารถ soul blast สามคู่แข่งดูการ์ดใบบนสุดจากกองการ์ดตัวเองตามจำนวน rear guard ของตัวเองนะครับผม แล้ว call การ์ดเหล่านั้นลงช่อง rear guard ที่มี unit อยู่ และสลับกองการ์ดความสามารถของคู่แข่งจะไม่ทำงานในการ call ด้วยความสามารถนี้หมดแล้ว ต้องภาษาเล่นไหมเนี่ย <laughs>
ไม่ต้องหรอกเราบอกไปเรื่อยหมดละ
เราบอกไปเรียบร้อยแล้วหมดแล้วทำเจเน
อ่ะ เจเนเราหมดไปแล้วนะครับ
อืม
ต่อไปเป็นแคร์อะไรขั้นสุดท้าย
เกียนโคนิเคิล
แม่เกียร์นะครับเกียร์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 มาแค่สุดท้ายเดี๋ยวเราจะได้อัพแล้ว
สงสารออกไปจะเสริม <laughs> นานเลย
สู้ๆไว้เกียร์ไว้
อี บี สิบสาม
เอาเราด้วยเกรดสี่นี่บอกเลยนะครับเกียร์รอบนี้มีเกรดสี่มาให้สองใบนะครับ
อืมให้เลือกใช้ครับ
มีมาทำไมก็ไม่รู้ใช่ใช่ใช่
มันต้องเลือกใช้ไง
อ่ามา
อันนี้อยู่หน้ากล่องเลย เมื่อลงสนามใช้ความสามารถข้างล่างตามจำนวนผลรวมเกจที่หงายหน้าอยู่ใน bind zone ของคุณ ถ้าถ้าใน bind zone คุณมีเกจหนึ่งหรือมากกว่าคู่แข่งเลือก rear guard ของตัวเองหนึ่งใบแล้วนำไปใต้กอง ถ้ามีห้าเกจหรือมากกว่าเนี่ย call การ์ดหนึ่งใบบนสุดของกองการ์ดคุณ call การ์ด call top deck อะลง rear guard
อืม
ถ้ามีสิบเอ็ด gauge หรือมากกว่า call การ์ดสองใบจาก drop zone คุณของช่อง rear guard และเลือก rear guard ของคู่แข่งสามเอ้ยเฮ้ยเลือก rear guard ของคุณสามใบบวกห้าพัน
คือถ้าเกิดเรามีสิบเอ็ดใบอ่ะ
น่าชุบชุบชุบดอกสอง
นี่เราจะได้ทั้งความสามารถหนึ่งใบและความสามารถห้าใบแล้วก็ได้สิบเอ็ดเลยนะ
อ่า ห้าใบแล้วก็สิบเอ็ด อืม
ได้หมดเลยนะบอกให้ อ่ะ ต่อไปเกรดสี่อีกตัวหนึ่ง
มังกรการอวกาศ Mystery Flare Dragon นะครับผม skill เหมือนในเมื่อกี้เลยเมื่อลงสนามนะครับ ใช้ความสามารถด้านล่างตามจำนวนการ์ดเกรดในใบครับ
ในใบมีเท่าไหร่ว่ามา
ถ้ามีสามเกรดหรือมากกว่านะครับ ได้หนึ่ง drive ถ้ามีเจ็ดเกรดหรือมากกว่าได้หนึ่ง cri ถ้ามีสิบสามเกรดหรือมากกว่าเลือก unit ของคุณหกใบบวกหนึ่งหมื่น
อืม
ถ้ามีสิบเก้าเกรดหรือมากกว่าจนเมื่อจบ turn นี้นะครับ ทิ้งการ์ดในมือคุณทั้งหมด คุณได้รับ turn เพิ่มหนึ่ง turn และใน turn turn นั้นคุณไม่สามารถทำการ ride ได้
อืมก็เข้า
ก็ได้เล่นสอง turn นะ
turn เราก็จั่วปกติเหมือนเดิมนะครับ
อ่า
ถ้าเรามีสิบเก้าใบนะครับ เราจะได้ทั้ง
สิบเก้าเกรดสิบเก้าเกรดครับ
เอาสิบเก้าเกรดคือผลรวมในใบนะ เอามาบวกกัน
อืม อืม
ถ้ารวมเราได้ถึงสิบเก้าเกรดขึ้นไปเนี่ย เราได้สามเราก็ได้
อืม
เจ็ดก็ได้สิบสามก็ได้แล้วก็ได้สิบเก้าด้วย
อืม
อ่า เดี๋ยวเราจะมายังไง มายังไงดี
มันมีหลายวิธี
หลายวิธีหลายวิธี เราแสดงให้ไปดูแล้วใช่ป่ะ เราดูแล้วหกแควน
โคตรขายขวัญโค
หกวันหกคอนเทนต์เลยนะนะ
ตรขายขวัญ
อ่า ต่อไป
ไอ้นี่ skill เป็นตัวฐานนะครับผม skill ก็ช่อง vanguard นะทิ้ง ทิ้งการ์ดจากมือคุณหนึ่งใบที่แค่เกรดรวมเป็นสามค้นหาเกรดสี่จากกองการ์ดคุณไม่เกินหนึ่งใบมา ride ในสภาพ stand และสลับกองการ์ดคุณ และเมื่อจบ turn เนี่ย retire unit นั้นและ ride เกรดสามคุณจาก soul คุณหนึ่งใบในสภาพ rest อีก skill เมื่อถูก ride ทับเนี่ย
อ่าอีก skill เหรอ
เมื่อถูก ride ทับสามารถ counter blast สองจั่วการ์ดหนึ่งใบได้
นี่ไรครับโจ
นี่นี่มันเก่งที่ได้ force เพิ่มนี่แหละ
คือ คือเมื่อเข้ามา
อ่าได้ force หนึ่งแล้ว
ได้ force หนึ่งใบแล้ว
อ่าแล้วทิ้ง
แล้วก็สมมุติเรียกตัวนี้เข้ามา ride ใช่ป่ะ
อ่า จบ turn
พอจบ turn retire ตัวนี้
อ่าแล้วแล้วอันนี้มาไล่ใหม่
เขาบอกว่าเอาข้างล่างขึ้นมาหนึ่งใบ
อ่า
เราก็เลือกตัวไหนก็ได้ แต่เราคงจะเลือกตัวนี้แว็บ
แล้วก็ได้อีกหนึ่ง force
ได้หนึ่ง force อ่า สองใบครับ
อืม
ถึงบอกว่าไอเนี่ยใช้ force เปลืองนะครับ
อืมสี่ใบไม่พอ
แต่ดันให้นี่มาแค่ใบเดียวหนึ่งกล่อง สี่กล่องก็จะแบ่งกันสอง clan แบ่งยังไงเนี่ย
อืม
เอาต่อไป เอียงป่ะเนี่ยตัวไหนเอียงวะ
อัน อันนี้สองใบนี้ไม่ได้เอียงใบนี้
เอียงใบนี้นะเอาเกสารสองตัวไม่เอียงนะ
อืม
เอาใบนี้เลยมา
ไม่ได้เอียงไม่เอียง ไม่ได้ใช้ด้วย <laughs> เออ Lost Break Dragon เมื่อลงจากมือคุณในเมื่อลง van rear นะครับ ใบการ์ดจากมือคุณหนึ่งใบโจหนึ่งอีก skill เกิดช่อง rear guard นะครับ ใน turn คุณถ้าใน ถ้าคุณมีการ์ดหงายใน blast zone คุณอยู่นี้รับสามพันหมดแล้ว
เอาไปโอ้สอง
อันนี้ระยะยาว อันนี้ระยะยาว
ไหนตัวไหน
เก่งตรงนั้นนะ
ตัวชื่ออะไร
Steam Mechanic นาบุ
อืม เล่นกันยาวๆนะ
อ่า skill เกิดช่อง rear guard นะครับ เมื่อมันตีนะครับบายการ์ดระดับโซนคุณหนึ่งใบ และคู่แข่งไม่สามารถ call การ์ดเกรดหนึ่งหรือสูงกว่าจากมือ มาป้องกันได้จนจบการต่อสู้ และเมื่อจบการต่อสู้นั้นเนี่ยนำนี้เข้านำ unit นี้เข้า soul ได้จั่วหนึ่ง
นี่
ถ้าเป็นพรีเมียมก็คือห้าม พี จี อ่ะ
ต่อไป
อ่า อันนั้นนะครับ เมื่อลง rear guard จากมือคุณนะครับผม bind drop zone คุณหนึ่งใบครับ และ unit นี้ได้รับสามพัน
เราเลือก drop ลงไปบายเลยเหรอ
อืม
นี่เราก็เลือกการ์ดได้เลยไอ้เลือกเกรดได้เลยนะ
เราก็เลือกเลือกบายก่อนแล้วค่อยหาเกรดสี่มาลง เพราะว่าจะได้เพิ่มเกรดครับ
เออได้เพิ่มเกรดก่อนเลย
เออเพิ่มเกรดก่อน <laughs> หมดแล้วหมดแล้ว
หมดยัง อ่าต่อไปตัวไหนเฮ้ยแล้วนี่ไม่เอียงเหรอ
ใบสุดท้ายแบบใบสุดท้ายเอ้ย ไม่เออใช่ใบนั้นด้วยเออใบนี้ก่อนใบนี้ก่อน
เออใจเย็นดิแฟง
ลืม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 
อย่าเพลียอย่าเพลีย
skill จะเพี้ยน <laughs> skill เมื่อเมื่ออยู่ที่ van นะครับ เมื่อมันตีที่นะครับใบมือคุณหนึ่งใบและจั่วหนึ่งอีก skill อยู่ที่มือนะครับ ถ้าจะทิ้งการ์ดเนี้ยสามารถทิ้งในฐานะเกรดสามได้ หมดแล้ว
นี่
เป็นทิ้งไต
อยู่บนมือก็เก่งนะ
ของของวีเป็นทิ้งไตของวี
อยู่ในหนามก็เก่ง
อืม
อ่าต่อไปใบสุดท้ายไหม
ใบสุดท้ายแล้ว ฉับพลันเวอร์เกอร์ <laughs> skill เกิดในช่อง rear guard นะครับ เมื่อลงสนามจากมือคุณนำการ์ดจาก drop zone คุณ ไม่เกินหนึ่งใบไปใต้กองการ์ด และถ้าคุณนำเกรดสามหรือสูงกว่าไปใต้กองการ์ดเนี่ยสามารถ soul blast สองเพื่อจั่วหนึ่งใบได้ หมดแล้ว
หมดยังอ่ะเดี๋ยวเรามี
หมดแล้ว
combo ที่เราแสดงแล้วอาจจะผิดไหมแฟรงค์
อืม อันนี้ไม่แน่ใจเพราะยังไม่ได้ถามเหมือนกัน
ไทยแวนการ์ดก็บอกว่าผิดไทยแวนการ์ดก็บอกว่าได้แต่ว่า พี่อยู่ไปดูในกราฟภาษาอังกฤษแล้วมันไม่มี
เราต้องเชื่ออังกฤษนะ
เออจริงๆอังกฤษไม่เคยผิดเดี๋ยว combo ไหนมาดูกันมา เลย อันนี้ เมื่อวันนั้นที่เรา ไอ้หกแคนหกคันหกแคนที่เราบอกว่าเราทำตัวนี้เราทำแบบไหนอ่ะเราทำให้ดูก่อนนะ
อ่าทำให้ดูก่อนก็คือ อ่าสมมติอยู่
นี่คือเราเราทำจากไทยแวนการ์ดใช่ไหมแฟรงค์
ครับ
อืม
ทำเหมือนเราทำเหมือนแฟนไทยแวนการ์ดใช่ไหม
ใช่ครับ
หรือว่ายังไงว่าผิดเปล่าวะอ่ะลองดูสิ
อ่า อันนี้คือเราต้องอยู่ในสภาพนี้ก่อนก็คือเราต้องมีเกรดสามตัวหลัก หนึ่งตัวใน soul แล้ว
อ่า
แล้วก็ตัวมันอีกตรงอ่าก็คือลงมาโป้งได้ละ
ก็หนึ่งตัวเป็น van ครับ อ่า สมมติอะไรมาอ่า
อ่าสมมติได้ตัวแรก
โดยธรรมดาเนี่ยมันไม่มีการหาเข้า soul ใช่ไหมเกียร์ แฟรงค์
แฟรงค์
อืม ครับ
มันไม่มีการหาเข้า soul ใช่ไหม
ไม่มี
มันก็ต้องคือถ้าถ้าว่าเราต้อง ride สองรอบ
ใช่
อ่าเราก็ได้ front มาสองใบ
ใช่แล้ว
สมมุติ อ่า
ไม่ที่ต่างว่า force ได้อยู่แล้วเดี๋ยวเราจะดู force เพิ่มเฉยๆ
อ๋อโอเค
อ่าสมมติมี force อยู่แล้วอ่าแล้วไงต่อ
อ่าสมมติ front แล้วไอเนี่ย skill ตัวเนี้ย มันบอกว่าทิ้งการ์ดบนมือให้ผลรวมเกรดเป็นสามหรือสูงกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวนะ อ่ะคือเรา ride สองครั้งใช่ไหมอ่ามีสอง force แล้วอ่ะสมมติอ่ะจะได้ไม่งงอ่ะ
อ่า ride สองครั้ง
มีสอง force แล้วไงต่อ
เสร็จปุ๊บ skill มันอ่ะ คือ
skill คือตัวนี้นะ
ครับผม ทิ้งการ์ดบนมือกี่ใบก็ได้ รวมกันให้ได้เกรดเท่ากับสามหรือสูงกว่า
อืม อ่ะพี่ทิ้งปุ๊บ
อ่า แล้วหาเกรดสี่จากกองเข้ามา
ทิ้งไปละ
ride
อืม
แล้วตอนจบ turn เนี่ย retire เกรดสี่ที่เราเข้ามา ride เนี่ย
อืม
แล้วก็ call เอาไม่ใช่ call พูดผิดครับ ride เกรดสามหนึ่งใบจาก soul ของเราอ่า
ในโซ อืม
ตอนที่เกรดสี่ถูก retire ไปเนี่ย มันยังถือว่าอยู่ใน soul เพราะยังไม่มีแวนการ์ดตัวใหม่
อืมแต่ไทยแวนการ์ดให้ทำยังไง
อ่า แต่ทีเนี้ยเขามี combo ที่ไทยแวนการ์ดเขาโพสต์ลงมาบอกว่า
ใช่
ถ้าเกิดว่าครั้งแรก
จริงๆปกติต้องอ่าพอทิ้งปุ๊บไอ้นี่ก็มา
อ่าครับ
ถูกไหมพอจบ turn ไอ้นี่ไปไอ้นี่โผล่มาอีกรอบนึงก็คือเอาเอาใน
อันนี้อันนี้ก็กลับมา ride ใหม่
soul มา ride ก็ได้เพิ่มอีก
หนึ่งใบ
อ่าหนึ่งใบแอบนี่คือตาม
อ่า
step ที่เราเล่นกันคือ
ครับ
คือตาม skill ที่เราอ่านตามการอ่าต่อไป
อันเนี้ยถ้าเกิดว่า
ไทยแวนการ์ดว่าไง
ไทยแวนการ์ดเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าเราใช้ skill ของตัวเนี้ย ทิ้งมือไปรอบหนึ่งแล้ว เราประกาศ
อืม
call อ่าประกาศ ride ศูนย์ใบ ก็คือเขาบอกว่าไม่เกินหนึ่งใบ
ในนี้บอกว่า
ไม่เกินหนึ่งใบ
อ่าอ่านเลยอ่านเลยอะไรไม่เกินหนึ่งใบ
ค้นหาการ์ดเกรดสี่จากกองการ์ดคุณไม่เกินหนึ่งใบ
ไม่เกินหนึ่งใบนะ
ride การ์ดนั้นในสภาพ stand
เราเลยเรียกศูนย์เราเลยเลือกศูนย์
ได้อ่ะเราจะสามารถ
อืม
เพราะฉะนั้นเราก็เก็บ
เลือกศูนย์ได้
skill นี้ไว้ก่อนหนึ่งครั้งถูกไหม
อ่า เราเราไม่ต้อง
เรา
call เอ้ยเราไม่ต้อง ride
ก็เป็นศูนย์
เราเลือกศูนย์ไป
แต่ว่าแต่ว่าเราทำ skill ไปแล้ว
ใช่
อืม
เราก็เดี๋ยวจะได้เปลี่ยนตัวอีกใบหนึ่งอย่างที่ที่เขาบอกอ่ะเดี๋ยวจะบอกว่าเกิดอะไรขึ้น
อ่า แล้วก็ skill แล้วหลังจากนั้นเราประกาศใช้ skill รอบที่สอง
อืม
เพราะว่ามันมีสองมันมีต้องมีสองใบนะเราขึ้นมาถูกป่ะ
ทิ้ง อ่าต้องมีสองใบครับ
อืม
อืม
เสร็จปุ๊บพอเราสั่งใช้ skill ครั้งที่สองทีนี้เราเอาเกรดสี่เข้ามาได้ละ
เอาทิ้งอีกทีหนึ่งโป้ง
ปึ๊บเอาเกรดสี่เข้ามา
อืม
ทีเนี้ย อันนี้จะพูดอ่าไม่ต้องพูดถึงตอนโจมตีนะ พูดถึงตอนจบ turn เลย
อ่าจบละ
ตอนจบ turn เนี่ยพอ
จบอันนี้ไป
text text ครั้งที่สองที่เราใช้ไปก็จะ retire เกรดสี่ตอนนี้ยังไม่ถือว่ามี
อืม
van นำเกรดสามจาก soul เข้ามา ride ปึ๊บ
เพราะฉะนั้นได้อีกหนึ่งใบ
ได้หนึ่งใบ แล้ว skill ของรอบแรกที่เราใช้ไปเนี่ย
ที่ที่บอกว่าไม่เกินศูนย์ไม่เกินหนึ่งใบอ่ะ
อ่ะ ไม่เกิน
ถูกแล้ว
ไม่เกิน
หนึ่งใบ
ไม่เกินหนึ่งใบ
หนึ่งใบเราเลือกศูนย์
อืม
อ่า
skill ก็ยังเกิดอยู่ใช่ไหม
แล้วใช่ skill บอกว่า retire rear retire rear retire retire van ใบนั้นที่เราเข้ามาแต่ว่าเราไม่ได้เข้ามาไง
อืม
เทคมันเลยไม่สามารถ retire ได้ แต่ว่าแวนการ์ดเนี่ย ถ้าเกิดไม่ใช่ค่า cost เนี่ย ถ้าเทคไม่ครบก็ให้ทำไปจนจบ
ได้เลย อ่าโอเค
อ่า เสร็จปุ๊บพอเราไม่มี retire ปุ๊บ แต่ว่าเรายังสามารถเอาตัวมันเองเนี่ย
สลับตัวปุ๊บอ่า
กลับเข้ามา ride ใหม่อีกรอบ
เพราะฉะนั้นเห็นอีกหนึ่งเทค
ใช่ ใช่ครับ
อีกหนึ่งใบ
อืม
อืม
อันนี้ปัญหาอยู่ที่ตรงไหน
ปัญหามันอยู่ที่ตรงว่าการ์ดในภาษาอังกฤษเนี่ยผมลองไปอ่าน
ตรงนี้บอกว่าไม่เกินหนึ่งใบใช่ป่ะแต่ภาษาอังกฤษว่าไง
อ่า มันไม่มีคำว่า up to
อืม
คือคำว่า up to เนี่ยมันหมายความว่าให้เราเลือกได้ว่าเราจะเอากี่ใบไม่เกินจำนวนที่เขากำหนด
อืม
ในภาษาอังกฤษเนี่ยเขาเขียนถ้าเขียนเขียนเขียนอ่านแปลเป็นไทยเลยว่าหาการ์ดค้นหาการ์ดเกรดสี่เข้ามา
ก็คือ
ride
ก็
เขาเขียน
อืม
คือบังคับใช้เลย
แค่นี้ คือเหมือนกับว่าบังคับว่าต้องเอามา ride เท่านั้น
พี่ก็เลยไม่รู้ว่าอันไหนจะถูกต้องพี่ก็เลย มาให้ดูแล้วก็เดี๋ยวรอไทยแวนการ์ดเขาประกาศอีกทีนะครับ
อ่า
ไอ้ที่ทำหกแคนหกแคนเทนพี่ทำตามแวนการ์ดไปไทยแวนการ์ดก็เลยมาแก้ตรงนี้นะครับแต่เดี๋ยวต้องดูอีกทีนะว่าเกิดอะไรขึ้นเอาละ
เออวันนี้พอแล้ว
ป่านนี้แหละ เราก็จบด้วยนะครับนี่เลย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนดิ
วี อี บี
นี่เลยครับ V นี่ไปไหนวะ V E B ศูนย์สี่ นะครับ
อ่า
search ในร้านพี่เจอแน่นอนครับพี่ทิ้งร้าน
พี่ทิ้งร้านพี่ทิ้ง
ร้านพี่ไว้ละ
ทิ้ง
ร้าน
อ่าไม่ใช่
ร้านเลย
ทิ้งลิงก์
พี่ทิ้งลิงก์ร้านพี่ใน Shopee และ Lazada อยู่ใต้ลิงก์นี้นะครับ
หนึ่งหาหนึ่งหา
ไปแล้วครับบ๊ายบายครับสามคลิปรวด